มัดรวมสารสกัดจากผลส้มแขก ยี่ห้อไหนดีที่สุดจะมียี่ห้อไหนบ้าง ตามไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สารสกัดจากผลส้มแขก โมริคามิ ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากผลส้มแขกถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สอง สารสกัดจากผลส้มแขก The Nature ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากผลส้มแขกถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่สาม สารสกัดจากผลส้มแขก อินูวิค ในหนึ่งขวดบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากผลส้มแขกถึง สามร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ และอันดับสุดท้าย อันดับที่สี่ สารสกัดจากผลส้มแขก New Day ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากผลส้มแขก สี่ร้อยสามสิบเก้า มิลลิกรัมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสารสกัดจากผลส้มแขกทั้ง สี่ อันดับที่ยูกะได้รวบรวมมารีวิวให้ในวันนี้ และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ยูกะขอแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายและควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสารสกัดจากผลส้มแขก ยี่ห้อไหนตัวไหนอยู่ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวอาหารเสริมดีๆ ที่ยูกะจะมารีวิวให้ทุกคนให้ได้ฟังกันในโอกาสหน้าค่ะ ในวันนี้ยูกะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ